ท้องทุ่งขจี ด้วยอินทรีย์เกษตรร่ำรวยกันทั้งประเทศชาวเกษตรอยู่ดีกินดี ปลอดสารพิษหมดกังวลกับสารเคมีพืชผลอุดมดินดีด้วยอินทรีย์เอจีพัฒนา เกษตรกรยุคทองของประเทศไทย เดี๋ยวนี้นำสมัย
ครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันที่
ปรับงาน
ยี่สิบเก้า เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับผมดีเจต้นพรชัยนะครับทีมนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจากบริษัทรากแก้วครับพร้อมกับ
ครับผมดีเจหนึ่งครับ
ดีเจหนึ่งอนุชิตชาวอ่อนนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรจากบริษัทรากแก้วแล้วก็พร้อมทีมขายน้องมองน้องมองน้องแหม่มนะครับ จากบริษัทรากแก้ววันนี้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนเกษตรกรที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทรากแก้วจริงๆนะครับให้เกียรติถ่ายทำถึงไร่อ้อยนะครับในวันนี้แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ครับผมมาพยุงนะครับพยุงหรือเรียกกันว่าแบมไร้แตงโมฮะครับ
พี่พยุง อ๋อพี่พี่แบมใช่ไหมอ๋อไร่แตงโมปลูกแตงโมเยอะด้วยใช่ไหมอยู่บ้านอะไรครับพี่ตรงนี้
ครับพี่แบมไร้แตงโมครับ ครับ ครับครับ อ่าบ้านเลขที่แปดแปดหมู่ซ่องนี่ฮะ
หมู่สอง
ตำบลมหาชัยนะฮะ
ตำบลมหาชัยอำเภอ
ครับ อำเภอไทรงามฮะ
ไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพี่
ครับจังหวัดกำแพงเพชรครับครับ
เห็นว่าปลูกแตงโมเยอะมากปลูกกี่ไร่ครับแตงโม
ก็ต้องเป็นร้อยฮะทำเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยไร่ด้วยเนาะแล้วตอนนี้ก็เริ่มมาปลูกอ้อยบ้างนะครับ
ก็หันมาปลูกอ้อยเนี่ยครับ
อ้อยแปลงนี้กี่ไร่ครับพี่
อ่านี่ผมลงพันไว้สี่ไร่ฮะลงพันไว้สี่ไร่ครับ
สวยมากเลย สี่ไร่เนาะเป็นอ้อยพันธุ์อะไรครับพี่
อ่าคอนแก่นซ้ำฮะ
ครับครับที่ข้างเห็นหลังนี่เป็นตอเท่าไหร่แล้วครับพี่ด้านหลังเนี้ย
อ่าต่อซ้ำฮะต่อซ้ำฮะ
ตอสามเนาะ
ครับต่อซ้ำฮะ
แล้วก็ หลังจากตัดไปแล้วได้กี่เดือนครับพี่อ้อยถึงวันนี้
อ่าเกือบสองเดือนแล้วฮะ
ใกล้ใกล้เกือบเกือบจะสองเดือนเนาะ
ครับเกือบสองเดือนแล้วฮะครับ
ครับแล้วทางพี่แบมได้มีโอกาสได้ใช้ปุ๋ย อินทรีย์จากบริษัทรากแก้วของเรานะครับที่ถือกระสอบอยู่นี้นะครับในการใส่ในเนื้อที่อยู่สี่ไร่
ครับใช่ ครับ อ่าสี่ไร่ผมใช้ไป
หมดปุ๋ยไปกี่กระสอบพี่
อ่าผมใช้ไปสี่ลูกฮะ
ปุ๋ยอินทรีย์ของบริษัทรากแก้วไปสี่ลูกเนาะ
ครับครับ
แล้วได้ผสมกับปุ๋ยเคมีสูตรอะไรนะฮะ
อ่าเคมีสองลูกนะสิบหกแปดแปดนะฮะสองลูก
สิบหกแปดแปดอีกสองลูกนะครับ
ครับครับ
โดยที่ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเลย
ใช่ฮะ
นะครับ
ครับ
ณวันนี้ผ่านมาใกล้ๆสองเดือนนะครับที่เรายืนอยู่นะครับ
ครับ
อย่างนี้ถือว่าพอใจไหมครับพี่เห็น
ก็ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีฮะ
คร่าวๆจาก ความสมบูรณ์ของอ้อยใช้ได้ไหม
ครับ ครับใช้ได้ฮะ
นี่ตอสามได้ขนาดนี้ตอนแรกว่าจะโละเลยใช่ไหมพี่ความตั้งใจไว้ลำมันเล็กใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่ ครับเห็นนอมันต่อไอ้แตกออกมาอ่า
อ่า หน่อขึ้นใหม่นี่หน่อเล็กนะครับ
อ่าคือนอเล็กก็เลยว่าพอใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปแล้วก็นอมัน
อ่า ครับเป็นยังไงพี่หน่อใช้ได้ไหม
แบบนอมันอวบแล้วก็ใหญ่แล้วก็แตก
อ่านอนนอนขนาดนี้พอได้
อ่าครับ
กอดี
นะพี่เนาะ
เห็นครับเนี่ยเห็นเห็นพอพอแพนเห็นหน่อไหมครับอ่าอ่าครับพี่แบมลองลองหลบตรงนี้นิดนึงครับอ่าว่าพอพอแพนเห็นหน่อไหมครับ
เลยครับ ครับนี่ครับนี่ ครับเนี่ยครับเนี่ย ครับ
อ่าดูดูดูหน่อชัดๆได้นะครับหน่อใช้ได้ไหมฮะอย่างนี้เห็นชัดไหม
นอมันอวบสมบูรณ์ดีนะครับ
อ่าอย่างเงี้ยครับความสมบูรณ์หน่อนี้ใช้ได้เลยใช่ไหมพี่ถ้าอย่างนี้
แล้วก็ไว้ ใช้ได้ฮะใช้ได้ครับ
เนี่ยชัดเจนมากเลยครับว่าหน่อที่ขึ้นมาใหม่เป็นอ้อยตอสามด้วย
ครับต่อซ้ำฮะ
พันขอนแก่นสามได้ความสมบูรณ์ของหน่อนี้
ครับ
ชัดเจนมากอย่างนี้ถือว่า
ก็กล่าวไว้ประมาณเดือนกว่าหรือสองเดือนก็จะทำพันธุ์ได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงพี่ โอ้เตรียมทำเก็บเป็นพันธุ์ด้วยเลยใช่ไหมพี่
ครับครับเอาไปปลูกใหม่ได้
แล้วด้านหน้าที่ต้นเล็กๆนี่เห็นว่าเป็นอ้อยปลูกใหม่
อ๋อมีซ่องร้องครับพอดีมาแซมใหม่ครับต้องแก่นเหมือนกัน
สองร่อง มาแซมใหม่เนาะพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า
ครับ พันธุ์เดียวกันฮะ
อ่าครับลองแทนดูหน่อที่ขึ้นใหม่ถือว่าใช้ได้ไหมพี่ความสมบูรณ์ของลำต้นลักษณะนี้นี่
ใช้ได้ฮะใช้ได้ครับครับ
ใช้ได้เลยฮะดีเจหนึ่งลองแทนให้เห็นชัดๆเลยครับว่าอ้อยที่ขึ้นมาอายุประมาณเท่าไหร่ครับตรงนี้
ครับ อันนี้ประมาณสักเดือนเศษฮะเดือน
เดือนเศษๆเท่านั้นเอง
ครับใช่ฮะ
ถ้าได้ระดับนี้ถือว่าใช้ได้ไหมพี่จากประสบการณ์ที่ปลูกอ้อยมา
ได้ครับ ได้ฮะได้ฮะ
ใช้ได้เนาะ
ครับสมบูรณ์ฮะ
สมบูรณ์เลยนะครับโดยที่ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอย่างอื่นเลย
ครับ ครับใช่
มีแค่ปุ๋ยเคมีสองกระสอบแล้วใช้ปุ๋ยอินทรีย์บริษัทรากแก้วตรงนี้สี่ลูก
สี่กระสอบสี่กระสอบครับ
ต่อเนื้อที่สี่ไร่ก็คือตกไร่ละกระสอบเท่านั้นเอง
ครับ ครับใช่ฮะ
นะครับอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ
ครับ
แล้วเห็นของพี่แบบนี้ใช้ระบบเป็นน้ำหยดด้วยหรือเปล่า
อ่าน้ำหยดฮะน้ำหยด
น้ำหยดช่วยเลยเนาะ
ครับ
กี่กี่กี่วันหยดน้ำทีครับที่เห็นใสๆดำๆนี้นะฮะเป็นระบบน้ำหยดนะฮะอ่า
ก็ประมาณนัก เราดูสถานการณ์ว่าถ้าเกิดว่าแห้งเราก็หยดใหม่ได้ฮะประมาณสักห้าวันอะไรนี้ฮะ
อ๋อ สี่ถึงหกวันประมาณนี้ใช่ไหมพี่ดูแห้งนี้เราเราก็ดึงนะเอ่อปล่อยระบบน้ำหยดเข้ามาเลย
ครับใช่ฮะใช่ ครับใช่ครับ
ปล่อยนานไหมฮะหลักการปล่อยน้ำหยดของพี่
อ่าสี่ไร่นี่ก็ประมาณวันนึงครับพอ
อ๋อในช่วงให้นี่คือดึงให้หนึ่งวันเลย
วันเดียวพอครับ
หนึ่งวันพอเลยแล้วก็พักไปดูตามสภาพสี่ถึงหกวัน
ครับ พักไป ใช่ใช่ฮะ
นะครับอย่างนี้โอ้ถือว่าสมบูรณ์เนาะ
ครับ ครับ
ครับตรงนี้จริงๆทางบริษัทรากแก้วเองก็มีปุ๋ยทางใบนะครับนี่อยากเรียนให้ทางพี่แบ๋มได้ลองฉีดดูนะฮะมันจะเป็นปุ๋ยชีวภาพที่ให้ต้นแข็งแรงใบตั้งนะครับนี่เดี๋ยวจะเตรียมเอาได้มาฉีดในแปลงนี้ดูด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น
ครับ อ่าได้ฮะได้ครับ
ความแข็งแรงของลำต้นการแตกหน่อความสมบูรณ์ตรงนี้จะได้หมดแล้วมีภูมิต้านทานดีมากแล้วจะต้นแข็งแรงใบตั้งด้วย
ครับ ครับ
นะครับจากเบื้องต้นที่ได้ใช้นี้ถือว่าพอใจไหมครับพี่เห็นผลงานระดับนี้
ก็สุดใจไหมครับก็ก็ก็พอใจนะฮะก็
ปุ๋ยบริษัทรากแก้ว พอใจเนาะอ๋อถือว่าใช้ได้
ครับ ก็ก็ว่าหลงวันหน้าก็จะสั่งปุ๋ยมาใช้ต่อครับ
อ๋อครับจะสั่งมาใช้ต่ออีกนะครับ
ครับครับ
ใช้กับแตงโมก็ได้ผลดีนะครับพี่อย่างนั้น
ครับเดี๋ยวก็จะไปลองกับแตงโม
อ่าได้ครับเดี๋ยวได้ฝากได้ใช้ในแตงโมด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับทางบริษัทรากแก้วได้มา
ครับ
สัมภาษณ์ถึงแปลงกันเลยทีเดียวนะครับครับอย่างนั้นขอบคุณพี่แบ๋มมากครับครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับครับ ครับ
ครับ